ชุดใหม่รถเมล์มือแรกวะได้ล่ะ ไหนชุดใหม่อ่ะ
น่ารักปะ
อ่า
วันนี้ประเดิมชุดใหม่เป็นวันแรกนะคะเพิ่งได้มาเลย
แต่ว่ามันคือว่าเขากับบรรยากาศ สถานที่แต่ว่าเบิ่งเนี่ย เบิ่งดู
แขนมันหลบ
สิบ่หัวเสียบซะบ่ โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่มัน โอ้ยชุดกับสถานที่ก็ได้มา เบิ่งดูเบิ่งดู <laughs> มื้อนี้หลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่ ที่บางบอนนะครับเอกชัยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ครับเบิ่งสถานที่เบิ่งบรรยากาศ เอา ไปลูกเอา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 ล่มซะนะ ระวังระวังปลาแขกอ้าวปลาแขกเดินซ้ายเอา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  นี่ก็ต้องรีบเร่งครับ พอได้ยางนะครับต้องเลียนเลย เออทางขึ้นทางลงด้านหลังครับนี่ลงพาพี่น้องไปชมบรรยากาศด้านข้าง อ่า พี่น้องมาย่างเหนียวแน่นเลยครับมื้อนี้ เวลาบ่ได้ถึง สามทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวนี้เต็มเดินเลยครับเต็มสนามเลย
น้ำมันโอทอน้ำมันโอทอบอกน้ำมันโอทอ น้ำมันโอทอน้ำมันโอทอมักน้ำจอกลั่นได้ น้ำมันโอทอน้ำมันโอทอสีแดงโอได้ อากูเสียงแดนเซอร์มาแล้ว น้องที่ให้ใจให้แรงแต่ฝากคนว่าบ่ใจอยากสิฮักก็มาก็ได้อยากสิมักก็ก็ได้อยากกินแล้วมาตามหาใจ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอบ่มักคนกระจอกน้ำมันรถหอน้ำมันรถหอมักตั้งดอกละได้ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอสีแดงก็ได้ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอบ่มักคนกระจอก น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอมักตั้งดอกละได้ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอสีแดงก็ได้ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอมีใจก็มา น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอบ่มักคนกระจอกน้ำมันรถหอน้ำมันรถหอมักตั้งดอกละได้ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอสีแดงก็ได้ น้ำมันรถหอน้ำมันรถหอมีใจก็มา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับเจ้าของรถวีโก้สีดำนะครับหมายเลขทะเบียนสอเสือรอเรือหนึ่งหนึ่งห้าห้า สอเสือรอเรือหนึ่งหนึ่งห้าห้าครับช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับรถป่าช่วยจะออกนะครับรถจะออกไปทำธุระนะครับสอเสือรอเรือหนึ่งหนึ่งห้าห้าช่วยขยับรถด้วยนะครับขอบคุณครับ ส่งเข้าสู่ต่อกับงานเพลงลูกทุ่งช่วงนี้นะครับ
โอ้ยบรรยากาศ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ชุดไหมครับ รองเท้ากับชุดกับ มันเข้าว่าเข้ากับบรรยากาศเลย
เมียเลย
เมื่อยเลย
เหยียบทั้งที
ว่าสิถาม สองวันลดได้กี่โลแล้ว
อันสักสองขีด
สองขีด ว้าว
สวัสดีครับ
มายังไงมายังไง
มามาเซอร์
แอดมินสมัย
มามาเซอร์ไพรส์ครับเอสเอสมินเพจมาเซอร์ไพรส์ครับ
อ่า
ได้ข่าวว่าอ้อนอะไรพ่ออยากได้อะไรอ่ะ
อ่า ผมก็เห็นนี่นี่สุดไหมมือแรกมือแรก
โอ้สวยน่ารักมาก
สวยบ่สวยบ่สวยบ่
สวย
อะไรบ่ได้อันนี้ก่อน อันคนมีทุกคนอันเอารูปพ่อรูปหมูกระทะลง
อ่า
มาขึ้น แม่งว่ะ
เขาบอกอ้อยเยื่อบ่
บุฟเฟ่ต์วันนี้ก็เลยโพดโพดว่ามีแต่คนหมูกระทะหรอล่าสุดเป็นรอยคอมเมนต์
อะไรดอก เรื่องไหน
เรื่องหมูกระทะ
เป็นยังบ่เนี่ย
เอาหมูกระทะเขาเขาเมนรูปหมูกระทะลงในเฟซ
เม่นเพื่อยัง
เมนเพื่อให้รถไม่
บ่ได้บ่ได้
เขาเขาไม่เมนมาสู้สู้เพื่อไอโฟนสิบสองป่ะนะแต่เอารูปหมูกระทะ
ถ้าไม่ตามกฎเกณฑ์ไม่ได้ต้องตามกฎเกณฑ์
ในท้องขีดแล้วค่ะพี่น้อง
ได้สองขีดแล้ว
ได้สองขีดแล้ว
ให้เวลาสองอาทิตย์ห้ากิโล ต้องลดห้ากิโล
ไม่มีตัวช่วยดีๆอยู่เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าลดได้ไม่ได้
อ่า เดี๋ยวมีอ่าเดี๋ยวมีตาช่างดิจิตอลเลยเดี๋ยว ตาช่างดิจิตอลมาช่างอย่างดี
คือคิดยากใช่ปะนี่
บ่มีเพี้ยนดิจิตอลเพราะว่ามีสองเครื่องอยู่บ้าน
แม่ มันไฟมันตายบ่คะ
ฮะ
ตาสั่งว่าเป็นธาตุเบิดหรอบ่
ว้ายบ่มีทานเบิดรุ่นนี้ เชียงคักก็คักก็ท่านเป่า
สองต้องทำได้
โอ้ ต้องได้เดี๋ยวพี่น้องเห็น
ถ้าบ่ได้ตามเกณฑ์ ก็แสดงว่า
อีกสิบสามมือ
ไม่ได้
อีกสิบสามมือเจอกัน
อีกสิบสามวัน ปาด
เดี๋ยวนี้กำลังลงละสอง
สุดใหม่มาจากไสสุดใหม่แม่ผู้ใดซื้อให้วะ
สั่งสั่งตั้งแต่ปิดวง
ปาด ข้างหน้าข้างหลัง
สั่งตั้งแต่ปิดวงของก็ได้
อ่า
ตั้งแต่ซ้อมอยู่ คิ้วคิ้วยาวแห้ง
โอ้รถได้สองขีดคือส่งเป็นเลี้ยวๆขึ้นวะ ฮะ สองขีดเป็นเลี้ยวๆเลยแต่สมัย เบิ่งวะ เบิ่งลูกสาวด้วย ก่อน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว รถเด็กสองขีดจ้อยไปแล้วนะ ล่าสุดมารถเด็กสองขีดจ้อยแล้ว
พระเอกกอไก่มาแล้วเอาพอดี ครับ
โอ้โหไอ้อูออกไซแล้วน้องทีบอยู่ ลองแน่ในอูครับมือเนี่ย
อืม
ฮะ
ลองแน่ในอู
โอ้อันแผนกแทนปะค่ะ
อูว่าสบายบ่
เป็นมวยแทนเป็นมวยแทน
หมายถึงว่าอูไม่สบายบ่
ครับมือก้อนแน่ในโบ
เออเอา เอาน้องแคทตี้
ชุดใหม่สีสาวแสนสุข
นั่น เออ
เพราะว่าเป็นเซ็ต
เห็นไหมเดี๋ยว
มือนี้แน่ในอูบอกว่า
เดี๋ยวไปกอไก่กอไก่ก็ยังย่องเนาะเห็นไหม
สวยสวยสวย
อ่า
กอไก่อยากใส่ได้บ่ครับเนี่ย กอไก่ขอใส่ได้บ่เนี่ย
กอไก่ใส่
สุดสีงาน
ชุดใหม่น้องรถเมย์ ไอ้ ซื้อเองหรือบ่ได้ซื้อให้ชุดใหม่
ซื้อเองตัวเนาะ
ปลาตัว
สร้างเอง
สร้างเอง
เงินเงินเบิดนั่นเลยสิล่ะพี่น้องเดี๋ยวกับสุดล่ำ
<laughs>
สุดล่ำปีนี้ทัดซี่สุด
บ่แม่นมี เอฟ ซี ซื้อให้ไหม
กะกะมีซัพพอร์ตแน่
พี่
เอาสุดล่ำสุดละหมื่นกว่าบาท
เออ
สี่สุด
อ่า
เบิดเงินหาหมื่นกว่า
โอ้ยบ่เข้ากับบรรยากาศหลังเวทีบ่ได้ว่าเบิ่งเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสภาพ
เดี๋ยวถามพี่น้องถามเบิ่งมือต่อไป
มันเลือกบ่ได้เนาะเพราะสถานที่มันมีบริเวณจำกัด
เดี๋ยว
เพิ่นจัดมาหม่องใดเฮาก็ต้องได้เล่นได้แสดง
เดี๋ยว มื้อนี้ว่ากินขอแรงเนี่ยกินกินสามคำ
บาดเพื่อไอโฟนอีหลีเนี่ยลูกสาวก็ได้
น้ำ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 อารมณ์ก็ว่ากิน
เฮ็ด โอ
น้ำอารมณ์ก็กินอิหยังก็ว่ากิน
้
มันจะได้ลดเรื่อย
อ่า
ขนมปังยังมากินมื้อนี้กินข้าวคาบเดียวตั้งแต่มื้อเช้าตั้งแต่หกตั้งแต่พ่อไปอั่นพ่อบีบแกอยู่ ที่พ่อไป
กินเขาครับเดียว
ตั้งแต่พ่อไปอั่นเขาไปหาบ้านป้าหนัก
ปาด อดคักอดเนี่ยแต่ว่าแสดง
โอ๊ตบักคักเดือนสิบเอ็ดวันสิบสอง แมน
ปาด
ก็เลยแบบ พี่น้องถามเพิ่มนะอีกสองอาทิตย์เด็กกิน
ไป
มันต้องลดก็ได้
อีกสิบสามวันเจอกัน บายบาย จะถามเบิ้งซูมือครับนี่นี่จะถามเบิ้งซูมือเลย อันนี้ทางนี้น้องปลายอ่าซี่สาวครับเพ่ง ครับลูก บรรยากาศตอนนี้ โอ้ ข้างนอกหลายแล้วเด้ตอนนี้ หลายแล้วหลายแล้ว หลังเวทีตอนนี้อยู่ เอกชัยนะครับซอยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งครับบางบอนเขตบางบอน
เจ้าอยากเจ้ายังเอา ให้ยก คือกับคนเด้อครับมาปลด หัวใจ เป็นผู้ชาย
นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีของทีมงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งทางป้าช่วยและทีมงานผู้จัดนะครับเพิ่นก็จัดให้มาลงเป็นคิวแรก ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ครับอยู่ในเขตบางบอนครับ เบิ่งสภาพครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใครโสดส่งเสียงให้ฟังหน่อยแล้ว สุดยอด